ตลาดหุ้นไทยวันนี้ กังวลสถานการณ์ในอเมริกาหุ้นไทย รับผลกระทบจากความกังวลสหรัฐ ดัชนีหุ้นไทยคาดจะถูกดันลงไปในวันนี้ตลาดหุ้นไทย ต้องเผชิญกับความกังวลจากสถานการณ์การปิดรัฐบาลในสหรัฐ ซึ่งทำให้ไม่มีการเผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญทำให้นักลงทุนไม่สามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยในระยะสั้น และยังมีการปรับตัวลงของราคาน้ำมันอีกด้วยทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานรับผลกระทบเพิ่มเติม นายอภิชาติผู้บรรเจิดกุล ซี เอส เอ ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้กล่าวว่า ตลาดหุ้นไทยวันนี้คาดว่าจะถูกกดดันจากความรู้สึกลบ เซนติเมนต์ จากตลาดหุ้นต่างประเทศซึ่งเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การปิดรัฐบาลในสหรัฐ ทำให้มีความกังวลในการลงทุนในระยะสั้น ซึ่งส่งผลให้ไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญให้กับนักลงทุนทำให้ตลาดหุ้นไทย รับผลกระทบดัชนีหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวลงลงไปอย่างมาก ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่อตลาดหุ้นไทย แต่ข้อมูลที่น่าสนใจคือหุ้น พี ที ที จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ซึ่งจะกดดันดัชนีไปที่ประมาณ สอง จุด จึงต้องให้กรอบแนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด จุด และแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุด ซึ่งเป็นจุดที่ต้องระวังในการตัดสินใจลงทุน แต่ก็มีข่าวดีให้กับตลาดหุ้นไทยว่าคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติ มาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามขั้นตอน เพื่อให้การใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นไปตามกำหนด ซึ่งอาจจะไม่มีผลบวกต่อตลาดอย่างมาก แต่ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวังในการทำงานของรัฐบาล เมื่อดูตลาดหุ้นนิวยอร์กดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดเก้า จุดเพิ่มขึ้น แปดสิบเอ็ดจุดแปดสอง จุดหรือบวก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีในการลงทุนในระยะสั้นดัชนี เอส พี ห้าสิบ ก็ปิดที่ หกพันหกร้อยแปดสิบแปดจุดสี่หก จุดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า จุดหรือบวก ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ก็ปิดที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบจุดศูนย์หนึ่ง จุดเพิ่มขึ้น หกสิบแปดจุดแปดหก จุดหรือบวก ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีในการลงทุนในระยะสั้น สำหรับตลาดหุ้นเอเชียภาคเช้าก็มีการเปิดผันผวนดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่น เปิดที่ระดับ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้าห้า จุดลดลง หนึ่งร้อยจุดหกแปด จุดหรือลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนี เค โอ เอส พี ไอ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ และดัชนี เอส พี เอ เอส เอ็กซ์ สองร้อย ตลาดหุ้นออสเตรเลียลดลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสัญญาณที่แตกต่างกันในการลงทุนในระยะสั้น สำหรับตลาดหุ้นไทยปิดล่าสุดก็ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด จุดลดลง สิบสามจุดเก้าศูนย์ จุด ลบ หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีในการลงทุนในระยะสั้นมูลค่าซื้อขายก็ลดลงเหลือ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปดจุดสามสี่ ล้านบาท นักลงทุนต่างชาติก็ขายสุทธิ สามพันเจ็ดร้อย แปดสิบหกจุดสามศูนย์ ล้านบาท ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีในการลงทุนในระยะสั้น ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนพฤศจิกายน ก็ลดลง หนึ่งจุดศูนย์แปด ดอลลาร์หรือ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบสองจุดสามเจ็ด ดอลลาร์บาร์เรล ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีในการลงทุนในระยะสั้น ค่าการกลั่นอ้างอิงตลาดสิงคโปร์ก็ปิดล่าสุดที่ หนึ่งจุดเก้าสอง เหรียญบาร์เรล ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่แน่นอนในการลงทุนในระยะสั้น เงินบาทเปิด สามสิบสองจุดสี่เจ็ด อ่อนค่าสวนทางภูมิภาครับเม็ดเงินไหลออก ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีในการลงทุนในระยะสั้น ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เดินหน้ากระดับจัดการความเสี่ยงร้านค้าสกัดทุจริต ซึ่งต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ขั้นต่ำ เค ที ซี ซึ่งคาดว่าจะมีการออกเกณฑ์ใหม่ไม่เกินปีนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีต่อตลาดหุ้นและการลงทุนในระยะยาว สนคก็ชี้ว่า Green Data Center เป็นเครื่องมือที่ดีในการสร้างโอกาสในการลงทุนรับเทรนด์โลก ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีต่อผู้ประกอบการและการลงทุนในระยะยาว เอกนิติก็แจ้งว่าจะมีนโยบายเศรษฐกิจ เร่งด่วนกู้เศรษฐกิจชะลอติดลม ซึ่งตั้งเป้าเห็นผลใน สี่ เดือน ซึ่งจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในระยะสั้นแต่อาจจะไม่มีผลบวกในระยะยาว เงินบาทแข็งค่าซ้ำเติมท่องเที่ยวไทย เก้า เดือนแรกปีนี้ต่างชาติ เที่ยวไทย ยังลดลง เจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีในการลงทุนในระยะสั้นแต่ข้อมูลจากททท.ก็เผยว่าตลาดที่ได้รับผลกระทบและได้เปรียบ ซึ่งคาดว่าเงินบาทจะอ่อนค่าเชิงบวกต่อเนื่อง ไตรมาสสี่แตะ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาท ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีในการลงทุนในระยะสั้น สุภวุฒิสายเชื้อก็เสนอว่าจะดึงทุนสำรองระหว่างประเทศที่มีอยู่ เก้า ล้านล้านบาท และเกินความจำเป็นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะแบ่งออกมา สาม ล้านล้านบาทตั้ง กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ หรือ Sovereign Wealth Fund เอส ดับเบิลยู เอฟ เพื่อต่อยอดการลงทุนรูปแบบเดียวกับที่สิงคโปร์ดำเนินการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีต่อตลาดหุ้นและการลงทุนในระยะยาว นายกก็ส่งสัญญาณพร้อมยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไทย กัมพูชา ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีในการลงทุนในระยะยาว ซึ่งจะส่งผลต่อการลงทุนในระยะยาว สำหรับหุ้นเด่นวันนี้ก็มีหุ้น นี ที ซี ฟินันซิรัส ที่แนะนำ ซื้อ ราคาเป้าหมายปี หกเก้า ที่ สิบแปด บาท ซึ่งคาดว่าจะมีกำไรไตรมาส สาม หกสิบแปด อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว โอ คิว ลบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีในการลงทุนในระยะสั้น หุ้น เอ โอ ที Liberator ก็มีราคาเป้าหมาย สี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ บาท ซึ่งคาดว่าจะมีการปรับขึ้นค่า พี เอส ซี ซึ่งอาจจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วง